สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักเกษตรทุกท่าน วันนี้คนรักเกษตรจะมา พาเพื่อนๆปลูกหวายนะครับ หวายพันธุ์นี้ จะเป็นหวาย พันธุ์หนามขาวนะครับได้มาจากสกลนครนะครับ คนรักเกษตรซื้อมาก็กล้าละ10 บาทนะครับ ก็ปลูกในแปลงนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาปลูกนะครับ คนรักเกษตรนะฮะก็ขุดหลุม ไม่ตามมาตรฐานนะครับเพื่อนๆแบบง่ายๆสไตล์คนรักเกษตรนะครับแบบง่ายๆสไตล์คนรักเกษตรนะครับขุดนะครับ ขุดแค่พอ เรียกอะไรล่ะ ต้นที่เราซื้อมานะครับ ต้นกล้าหวายนะครับว่า ถุงมันขนาดเท่าไหร่ครับแค่พอ นะครับแค่พอ ท่วมถุงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะปลูกให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ประมาณนี้เพื่อนๆก็ให้มันแค่พอ กลบอีตรงโคนตรงนี้พอดีนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวผมปลูกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วิธีเอาออกก็ต้องจับอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนโอ้ราก เพื่อนดูครับ ราก เขาเดินดีมากเลยครับ ก็ยอดอยู่ได้ประมาณอยู่1 2 3 4 5 5ยอดแล้วนะครับจะออกมาอีกหน่อยนึงนะครับก็ปลูกเลยครับเพื่อนๆ ของผมนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับสไตล์คนรักเกษตรเวลาปลูกของไม่ใส่ปุ๋ยนะครับให้ ต้นกล้านะครับพอรากเขาเดิน ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ปลูกแบบนี้ นะครับแล้วก็กดนิดนึงครับเพื่อนๆกด ครับกด นะครับเนี่ยแค่นี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าคนรักเกษตรนะครับ มีการทำเรียกทำอะไรล่ะ ทำเนินนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คนรักเกษตรก็จะขุดประมาณนี้นะครับ ให้มันเป็นแอ่งนะครับเพราะตอนนี้ปลูกหน้าร้อนนะครับเวลาเรารดน้ำนะครับก็ให้มันขังอยู่ในนี้นะครับ นี่อย่างนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับผมก็จะทำแอ่งอย่างนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ แปลงนี้ผมปลูกนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่า ผมกล่าวว่าถ้ามันหญ้ารกยังไงผมก็ใช้รถไถ ส้มนะครับ นี่ครับกว้างตรงนี้นะครับร่องนะครับจาก3.50 เมตร นะครับ3.50 เมตรแล้วก็ปลูก ระหว่าง ประมาณนะครับ1.50 เมตรนะครับประมาณ แถวมาแถวนะครับ1.50 เมตร นะครับ ต้นกล้าหวายก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีครับเพื่อนๆ ต้นกล้าหวายค่อนข้างสมบูรณ์ดี นี่ครับ ลงหวายหมดเลยครับเพื่อนๆฮะแถวบ้านเราเขาก็ค่อนข้างคนแก่ค่อนข้างนิยมครับกินหวาย นะครับ จะพาเพื่อนๆเดินมาดูตรงนี้นะครับผมปลูกเฟดแล้วผมก็ทำร่องเฟดใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อน ผมอัดฟางไว้ นะครับ แล้วผมก็ปลูก แล้วผมก็ทำเป็นร่องใช่ไหมครับเพื่อนแล้วผมก็เอาฟางคลุมไว้แบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ นะฮะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้ นี่เพื่อนๆเห็นไหม หน้าดินเห็นไหมครับ เนี่ยมันชุ่มชื้น นี่เปรียบเทียบข้างนอกครับเนี่ย ต่างกันลิบลับเลยเพื่อนเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมดีมากครับแบบนี้ นะครับ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมแทงยอดแล้ว นะครับ คลุมไว้เหมือนเดิม นะครับ เทคนิคนะครับการปลูกหวาย เล็กๆน้อยๆนะครับของผม นะครับก็ มานำเสนอ นะครับเพื่อนๆที่สนใจปลูกหวาย นะครับแนะนำนิดนึงครับเพื่อนๆ ปลูกหวายนะครับถ้าจะเอาไว้ขาย หรือจะไว้กินนะครับไอ้พันธุ์หนามขาวเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพื่อนๆเพราะว่า พันธุ์บ้านเราเรียกพันธุ์อะไรอะหวายป่าเลยไหมเพื่อนๆบ้านเราที่คนแก่คนเฒ่านะครับ ที่เขาปลูกกันแต่ก่อนนะครับน่าจะเป็นหวายป่านะผมว่าผมก็ไม่ค่อย สันทัดเรื่องหวายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับมีกอหนึ่งนะครับที่แม่เขาปลูกไว้นานนานครับต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนี่ เพื่อนเดินดูยอดกำลังเดินเลย เพราะว่าผมปลูกวันละร่องสองร่องครับปลูกกับ แฟนผมสองคนนะครับมันก็เลย ไม่ได้ทำได้เยอะครับทำได้ไม่เยอะ วันหนึ่งก็ได้สองร่องบ้างได้หนึ่งร่องบ้างครับก็ปลูกไปเรื่อยๆครับเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยจนกว่าจะสุด ตรงนี้ก็ประมาณเกือบไร่อยู่นะเพื่อนๆเนี่ย น่าจะ3 งานได้นะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ต้นหวายนะครับ หวายที่ แม่เขาปลูกไว้นะครับน่าจะเป็นหวายบ้าน หวายบ้านนี่ผมว่าน่าจะเป็นหวายป่า เพราะความเข้าใจของผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหวายมากครับผมก็เพิ่งจะ ทดลองปลูก นะฮะปลูกไว้ขายนะครับ นี่ เพื่อนๆดู ฮะ ลำเขา นะครับ เล็กนิดเดียว นะครับลำเขาเล็กนิดเดียว เดี๋ยวผมให้ดู นิ้วก้อย เองนะเพื่อนๆ นิ้วชี้ดีกว่า ประมาณนิ้วชี้เนาะ ลำเขาอ่ะ ลำเขาแตกเยอะมากนะเพื่อนๆนี่ แต่ลำมันเล็กเกินไป ฮะ เวลาจะเอามาทำกินแต่ละที จะได้แกงหนึ่งก็โอ้โหเพื่อนๆ20 กว่าลำนะครับ ได้แกงหนึ่ง นะครับ ก็เลยว่าแนะนำเพื่อนๆถ้าจะปลูกหวายนะครับก็ให้หาพันธุ์ นะครับพันธุ์หวาย หนามขาวนี่แหละครับพันธุ์หวายหนามขาว นะครับของทางสกลนครเขานะครับพันธุ์นี้เขานิยมนะครับเพราะว่าลำต้นค่อนข้างใหญ่ นะครับแล้วก็ปลูกนะครับถ้าดูแลดีๆนะครับเพื่อนๆก็ ปีครึ่งถึง2 ปี นะครับก็ได้หน่อขายกันแล้ว แถวบ้านเรานี่ก็ หน่อละ5 บาทประมาณนี้เพื่อนหน่อละ5 บาทนะครับ หน้าแล้งก็น่าจะ6 บาท7 บาทอย่างเงี้ยครับหน้าฝนก็น่าจะ5 บาทเนี่ยครับประมาณนี้ นะครับ แถวนี้เห็นไหมครับยังไม่ได้ ทำร่องขึ้นเลย นะครับนี่ครับเพื่อนๆ หวาย น้ำขาวนะครับ พันธุ์ก็ได้มาจากสกลนครนะครับภูพานนะครับ พอดีก็ สั่งพี่เขาที่เขาขายกล้าพันธุ์ ต้นไม้นะครับ คือเอามาให้นะครับกล้าละ10 บาทแต่ถ้าสั่งพี่เขาเยอะๆก็มีลด8 บาทนะครับ ของผมก็ปลูกประมาณ400 กว่าต้นนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆผมปลูกอยู่ที่นะครับ อุบลราชธานีนะครับ อำเภอเดชอุดม ตำบลบัวงามบ้านบัวงามนะครับปลูกที่โนนจาน นะครับ ค่อนข้างกว้างครับเพื่อนๆ3 เมตร 50นะครับตรงนี้3 เมตร 50เพื่ออะไรทำไมทำกว้างจัง เพื่อนี่ อีส้มเราเข้าได้นะครับตอนหน้าฝน หญ้ารกมากๆนะครับก็จะได้เอา รถ ส้ม ล่องเลยครับไถตามร่องเลยครับก็ช่วยได้นะครับก็ผ่อนแรงเราได้เนาะเพื่อนๆเราทำเกษตรก็ นะครับเหนื่อยก็อะไรที่พอผ่อนแรงเราได้นะครับเราก็ทำ นะครับเพื่อนๆ ตั้งใจว่าจะบำรุงให้ได้สักปีครึ่งนะครับจะได้ขาย นะครับ หวายน้ำขาว โอเค ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามคนรักเกษตร นะครับคลิปนี้ก็ เอา หวายน้ำขาวมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ